รถเข้าใหม่ครับนิสสัน Navara สองจุดห้า อี แอล นะครับตัว Caliber นะครับสี่ประตูตัวสูงนะครับเกียร์ออโต้คันนี้ได้กล้องมองภาพรอบคันสามหกศูนย์เลยนะครับฟังก์ชันครบครบครับพวงมาลัย multifunction ไมล์เก้าหมื่นโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับได้กล้องมองภาพรอบคันสามหกศูนย์แบบนี้เลยนะครับประวัติศูนย์ครับคู่มงคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะครับกระจกไฟฟ้ามีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ฟังก์ชันครบโครงสร้างตัวรถเดิมไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มใดๆนะครับใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเช่นเดิมทุกคลิปครับพาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับเหมือนกับคุณได้มาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ พาชมแบบละเอียดแบบทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ ดูจบนะครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมห้ามพลาดครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับอยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้นะครับมีรถกระบะสี่ประตูครับ Caliber คันนี้นะครับเข้ามาถามหากันมาเยอะนะครับมี Caliber สี่ประตูตัวสูงหรือเปล่านะครับวันนี้เข้ามาแล้วคุณผู้ชมนะครับตื่นเต้นมากนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับเข้ามาใหม่ๆครับดูป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นของเพชรยนต์นะครับถ้าเป็นรถที่เข้ามาทำการเก็บสภาพอะไรเรียบร้อยแล้วจะเปลี่ยนป้ายเป็นเพชรยนต์นะครับแต่อันนี้นะครับเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆเลยนะครับรีบมาหยิบถ่ายกันก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเอาไปทำเก็บงานแล้วจะนานนะครับคิดว่าไปก่อนแน่นอนเลยรีบหยิบมาถ่ายนะครับใครสนใจต้องรีบหน่อยนะครับคันนี้มาไวไปไวแน่นอนกับออปชั่นครบๆแบบนี้ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นคันนี้นะครับไมล์น้อยแล้วก็เป็นรถ ที่ใช้งานมาน้อยนะครับกับปีใหม่ๆครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับใช้งานน้อยแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวไล่กันเลยดีกว่านะครับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเรทผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับใช้งานยาวๆนะครับผ่อนสบายๆใช้งานยาวๆมาเดี๋ยวมาเริ่มที่ไฟหน้ากันนะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ daytime นะครับ light running เป็น แอล อี ดี light guiding เลยนะครับได้ไฟตัดหมอกมาให้ครบๆนะครับป้ายทะเบียนสวยนะเจ็ดหกแปดสี่เนี่ยสวยนะครับ มาเดี๋ยวไปกันต่อนะครับดูล้อกันบ้างนะครับได้เป็นล้อ two-tone ครับผม ของเดิมนะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนิสสันนะครับคันนี้ เป็นยาง Bridgestone นะได้ยาง Bridgestone มาใหม่นะครับอ๋อไม่ใช่คุณผู้ชมขออภัยนะครับได้เป็นยาง บี เอฟ นะครับได้เป็นยาง บี เอฟ พอดีมันยังไม่ได้ล้างนะครับเลยยังมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ได้ได้ยางปียี่สิบสามนะได้ยางปีใหม่ๆนะครับยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับคันนี้ ล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับต้องบอกว่าอันนี้คือยังไม่ได้ล้างเก็บงานใดๆนะครับจะมีคราบฟงคราบฝุ่นคราบดินนิดหน่อยนะครับแต่ให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับดูความเดิมนะครับเน้นความเดิมให้ดูกันนะครับ แล้วตัวรถนะครับเงาคมสวยชัดๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆเข้ามาใหม่ๆน่ามาถ่ายมากนะครับรีบเอามารีวิวเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไปก่อนนั่นเองนะครับคันนี้นะครับเดิมทุกจุดครับกระจกด้านหน้าก็เดิมๆของนิสสันเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเห็นนี่ไหมนี่คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับฟังก์ชันโคตรครบนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลย ตัวกระจกมองกระจกด้านข้างนะครับของเดิมนิสสันนะครับ ตรงรุ่นนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับของเดิมนิสสันครับ ตรงรุ่นเลยนะครับด้านในโอ้โหคู่มือคู่มือนะครับอยู่ครบๆนะครับประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงแน่นอนแบบนี้นะครับได้เบาะผ้าตึงๆครับนะเดี๋ยวเราทำการถอดเบาะนะครับถอดอะไรด้านในออกไปทำการสปาดูดฝุ่นเก็บงานให้ใหม่หอมๆเลยนะครับอบโอโซนฆ่าเชื้ออะไรให้ใหม่หมดเดี๋ยวขออนุญาตแกะยางดูนิดนึงนะครับอ่าสปอยเม็ดอาร์ครับเรียงเม็ดสวยๆครับ บอดี้ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้ไม่เคยทำแน่นอนไม่เคยตัดต่อตัวรถกับสีมาอย่างแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักนะแบบนี้ดูง่ายๆครับดูรถมือสองนะครับมาแกะยางดูได้เลยนะครับการดูรถมือสองนะครับต้องแกะยางดูแบบนี้นะครับดูตัวเม็ดอาร์คนะครับดูสปอร์ตเม็ดอาร์ค ว่า ถูกกลบด้วยสีโป๊ะหรือเปล่านะครับคันนี้ยังแน่นๆนะครับยางแกะยังไม่ค่อยออกอ่าผมเริ่มแกะเลยนะเป็นคนแรกที่ได้แกะเลยบอดี้ซ้อนกันสามแผ่นครับกระดูกงูกระดูกงูต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการแก้ใดๆนะครับเสา บี นะครับดูหัวน็อต ไม่มีการขันไขขยับนะครับ มีแต่คราบฝุ่นนิดนึงนะครับคราบฝุ่นจะเยอะหน่อยคันนี้นะครับประตูนะครับซีลประตูเดิมๆครับไม่มีการเปลี่ยนนะจิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยประตูเดิมๆนะครับกระจกด้านหลังนะครับประตูด้านหลังก็เป็นของเดิมนิสสันนะครับของเดิมโรงงานเลยนะครับได้ของนิสสันเดิมๆด้านหลังนะครับได้แอร์หลังมาด้วยนะครับเดิมๆมาจากโรงงานอ่าเบาะตึงๆครับ อ่าเบาะผ้าตึงๆเลยใหม่ๆนะครับคันนี้ไม่แค่เก้า เก้าหมื่นนะครับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้บอดี้ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้ไม่มีการปรับแต่งโครงสร้างตัวรถไม่มีการตัดต่อกลับสีมาอย่างแน่นอนนะครับสีเดิมโรงงานนะครับดูง่ายคุณผู้ชม ผมบอกเลยรถมือสองไม่ได้ดูยากอย่างที่คิดนะครับ บางทีข่าวไม่ดีอ่ะอาจจะทำให้คุณผู้ชมไม่ไว้วางใจในส่วนของรถมือสอง แต่ผมบอกเลยถ้าเข้าใจนะครับแล้วก็ดูเป็นนะครับไม่โดนหลอกนะผมบอกเลยว่ามันจะ save คุณผู้ชมไปได้เยอะนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปได้เยอะเลยนะครับอันนี้คีบ robot ครับเดิมๆโรงงาน สวยๆครับ คีบ robot ยังอยู่แบบนี้แปลว่าเดิมๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเล็บจิกซีลประตูให้ดูนะครับ จิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับ นี่คือประตูเดิมๆนะครับ แล้วตัวรถนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างเก็บงานอะไรใดๆเลยนะครับ แต่เงาคมสวยแบบนี้เลยโป่งซุ้มล้อต่างๆนะครับ คมๆเงาๆสวยๆไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับ ได้เป็นตัว อี แอล นะคันนี้ ไฟท้ายครับใสๆเงาๆไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกรอยงาใดๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับคันนี้ ยังไม่เห็นรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับ เปิดฝาท้ายให้ดูเลยนะครับ ด้านใน liner นะครับใหม่นะ มันจะเป็นรอยดินเฉยๆนะ ผมว่าล้างแล้วใหม่แน่นอน ดูจากสีดำที่มันแบบ ดำเข้มๆแบบนี้นะครับ ยังไม่ซีดนะครับ ลูกกระบะนะครับ แก้มด้านข้างเนี่ยยังไม่มีรอยปริรอยแตกรอยปะรอยเชื่อมนะครับ หัวน็อตยังไม่มีการขันไขขยับเลยนะครับ แปลว่าคันนี้เดิมๆแน่นอนนะครับเนี่ยแก้มด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยปริรอยแตกรอยปะรอยเชื่อมนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คอยู่เดิมๆเรียงเม็ดแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีการขันไข แปลว่าเดิมๆแน่นอนนะครับลูกกระบะคันนี้เข้ามาแล้ว สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับสี่ประตูตัวสูงนะครับ มาแล้วได้เป็นตัว Caliber นะครับ ไฟท้ายด้านขวานะครับ ใสๆเงาๆไม่มีรอยแตกรอยงารอยรอยเบียดรอยขูดนะครับ ตัวแก้มด้านข้างนะครับ ตัวซุ้มล้อโป่งซุ้มล้อต่างๆ ก็โป่งและเส้นชัดแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันต่อโครงสร้างตัวรถนะครับ กระจกเดิมๆนิสสันครับ นี่ เดิมๆตรงรุ่นนะครับของนิสสันเลย นะครับ กระจกไม่เคยเปลี่ยนสักบานเลยนะครับ แสดงว่าไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับ แบบนี้ดูแลรักษาดีมากเจ้าของเก่านะฮะอ่ะสปอร์ตเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดสวยๆครับ body ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้กระดูกงูกระดูกงูต่างๆนะครับ อยู่ครบครบนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวรถแน่นอนแบบนี้นะครับ สบายใจได้เลยนะ โอเค เราจริงๆโครงสร้างตัวรถเนี่ย สบายใจได้นะครับนี่คลิป robot นะครับ สบายใจได้นะครับ เพราะว่าเรามีการตรวจรถให้นะครับกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันตรงนี้ได้เลย ถ้าตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนครับ เรามีบริการตรวจรถนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ออกเป็นใบ cer ให้คุณเลยเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ ตรวจอะไรบ้างนะครับ อันนี้แก้มด้านข้างฝั่งขวาไม่มีการขันไขขยับนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ เราตรวจนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ห้องเครื่องเกียร์ต่างๆนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ เช็คให้หมดครับ อะไรที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะขึ้นแสดงเลยนะ มันจะขึ้นโชว์เลยว่าอะไรที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่คันนี้นะครับ ตรวจมายังไงก็ห้าดาวแน่นอนคุณผู้ชม ดูแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะยางให้ดูนะครับ นี่ body ซ้อนกันสามแผ่นแบบนี้นะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ เดิมแน่นอนนะครับน็อตเสาบีครับ ไม่มีการขันไขขยับครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ความความดันลมยางนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยดีกว่านะครับ ใครที่อยากฟังเสียงแล้วนะครับ มาฟังกันเลย ชึ่งเดียวติดนะคือถือว่าดีมากคุณผู้ชมเครื่องยังใหม่ๆนะครับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะครับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับ ใครที่กำลังจะไปออกป้ายแดงนะครับลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับ พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะครับตัวสตาร์ทก็เป็น Engine Start นะครับกุญแจก็เป็นแบบ keyless นะครับ เรียกว่าออปชั่นเต็มๆมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจอนี้ก็เป็น touch screen นะครับเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดู นะนี่ได้กล้องมองภาพรอบคันสามหกศูนย์นะครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับใช้งานง่ายๆนะครับ ไปดูเอกสารหน่อยนะครับคันนี้โอ้โหเอกสารเอกสารเต็มนะครับ ประวัติศูนย์ครับนี่คู่มือคู่มือยังอยู่นะครับคู่มือเดิมๆนะครับคู่มือการใช้รถคู่มือผู้ใช้นะครับ อันนี้เป็น บริการช่วยเหลือฉุกเฉินของนิสสันนะครับ ก็คือดูแลดีนะครับผมบอกเลยถ้าแบบเนี้ยคู่มงคู่มือยังอยู่แบบนี้ดูแลดีแน่นอนนะครับดูรถมือสองต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับแนะนำแบบนี้เลย นะครับมาดูรถผมยังไม่ซื้อนะครับแต่ว่าได้ความรู้แน่นอนนะครับหลังคาครับไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆนะครับด้านในเกียร์เป็นออโต้ครับคันนี้ใครหาสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมห้องเครื่องบ้างดีกว่านะครับ แต่ผมมั่นใจว่าเครื่องก็ใหม่ๆแน่นอนนะครับสภาพนี้ เครื่องใหม่ๆแน่นอนนะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เครื่องใหม่ๆ อ๋อใหม่จริงนะครับ ผมขออนุญาตค้ำฝากระโปรงก่อน โอเค เครื่องยนต์นะครับยังใหม่ๆอยู่ยังไม่มีฝุ่นเลยนะครับเดี๋ยวง้างให้ดูเลย นี่ ใหม่ๆครับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมานะครับแล้วก็ไม่มีเขม่าวควันด้วยนะครับคันนี้ฟังก์ชันครบครบสภาพดีมากนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับแก้มด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ย หัวน็อตเดิมๆครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวฝากระโปรงครับไม่มีรอยขันไขขยับนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆครับซีลจิกเป็นเล็บเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เคาะฟังเสียงดูได้เลยครับบางๆนะฮะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบๆนะครับสปอยเป็นอาร์อยู่ครบๆรูระบายอากาศรูกลมๆสวยครับฉนวนกันความร้อนนะครับไม่มีตกท้องช้างนะครับใหม่ๆเลยนะเดี๋ยวมาดูหัวน็อตฝั่งนี้บ้างนะครับไม่มีการขันไขขยับครับหัวน็อตแก้มด้านข้างฝั่งขวาครับเดิมๆเดิมๆทุกจุดครับคันนี้ คานหม้อน้ำนะครับ ไม่มีการขันไขขยับใดๆเลยนะครับ คานหม้อน้ำต่างๆนะครับ ไฟหน้าก็เดิมๆสแตนเล่เลยนะครับ คันนี้สภาพสวยมากคุณผู้ชมนะครับเราราคาดีจัดนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถปี สิบเก้าจดปี ยี่สิบ นะครับ ไมล์เก้าหมื่น โลเท่านั้นกับ Nissan Navara สองจุดห้า Caliber นะครับตัว อี แอล นะครับได้เป็นตัว Turbo อี แอล เลยนะฮะฟังก์ชันครบๆเลยนะครับกล้องมองภาพรอบคัน สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ ประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงใครสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด นะครับ ใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้ววิดีโอคอลมานะครับวิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้เลยถ้าถูกใจนะครับกับราคานี้สภาพนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้สนใจนะครับเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านครับ ไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านแต่งตัวรอๆสวยๆรอรับรถที่บ้านอย่างเดียวก็พอนะครับ จัดการให้บริการให้เต็มที่นะครับผมใครที่สนใจในส่วนของรถกระบะมือสองนะครับเกรด A ติดตามช่องนี้ไว้เดี๋ยวมีรถกระบะมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับกับราคาดีๆคุ้มๆสภาพสวยๆเกรด A คัดเกรดมาแบบนี้เลยนะครับ ติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะแล้วถ้าเอานะผมให้เลยประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับลืมบอกไปนะแถมให้ เอาไปเลยนะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับแล้วก็ให้ประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับรถมีปัญหาอยู่ต่างจังหวัดยางแตกน้ำมันหมดนะครับ รับมีรถสไลด์ไปรับให้ถึงที่เลยนะครับผมยังไงฝากติดตามไว้นะครับหรือว่าถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ